ภาพอากาศที่แปรปรวนและภัยแล้งนะคะส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำอุปโภคบริโภค ประชาชนหลายจังหวัดค่ะขาดแคลนน้ำใช้ ขณะที่หน่วยงานราชการก็ระดมรถบรรทุกน้ำและก็เครื่องมือขุดเจาะบ่อบาดาลไปช่วยเหลือประชาชน โดยที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะนายสมชายเลิศพงษ์ภากรผู้ราชการจังหวัดอุทัยธานีพร้อมทหาร ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและฝ่ายปกครอง ส่วนที่กำลังช่วยเหลือประชาชนซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายกว่า ห้าสิบ ครัวเรือน รวมถึงพืชผลทางการเกษตรอีกนับร้อยไร่ หลังจะเกิดเหตุวาตภัยขึ้นในเขตตำบลเกาะเทโพ และก็ตำบลใกล้เคียง ทางด้านนายณรงค์อ่อนสะอาดผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำและก่อสร้างท่อส่งน้ำระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตร จากอ่างเก็บน้ำแม่วังซ่าน ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง ส่งให้กับเกษตรกรที่ขาดน้ำในการเพาะปลูกสวนลำไย ขณะที่ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำแม่วังซ่าน มีน้ำเหลือในอ่างเพียงร้อยละสี่สิบ นอกจากนี้ยังขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อนำน้ำส่งให้กับเกษตรกรที่อยู่ห่างไกลจากอ่างเก็บน้ำด้วย ส่วนทางด้านนายธีรเทพ เทพสุยะ ผู้อำนวยการชลประทานจังหวัดตรัง ก็บอกว่าสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดตรังช่วงนี้ ปริมาณน้ำในลำน้ำธรรมชาติทุกสายเริ่มลดลง ส่วนแผนรองรับภัยแล้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ประสานงานกับทางจังหวัด และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยพร้อมสนับสนุนเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ และจัดบริการรถบรรทุกน้ำจำนวนหนึ่งคัน ออกให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ซึ่งขณะนี้ได้ให้ความช่วยเหลือมัสยิดโนรุนฮิดายะในพื้นที่หมู่ที่สาม ตำบลคลองชีล้อม อำเภอกันตัง จังหวัดตรังแล้ว